ถ้าคนเฮาพอเพียงกับสุขที่มีได้ นั่นละสุขที่แท้จริง บ่ต้องแล่นหา บ่ต้องพยายามหลายเกินไป สุขกับสิ่งที่มี บ่ต้องสุขกับสิ่งที่ฝันเกินโต ในขณะที่หลายคนกำลังสู้ชีวิตกับความฝันอันยิ่งใหญ่ เพราะการแบกเอาความหวังออกจากบ้านเกิดไปนำ สิกลับมาแบบมือเปล่ามันก็ยาก ย้านคนดูถูก จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ ความฝันก็บ่ทันฮอดไส บ่ทันพอ บ่ฮู้เลยว่ามื้อใดสิได้อ่านอวยคืนเมือ สังคมเมืองใหญ่สอนให้คนวิ่งตามความฝัน ความอยากได้อยากมี หลายกว่าสอนให้คนมีคำว่าพอ บ่มีคำว่าพอสำหรับสังคมที่ยังต้องใช้ชีวิตแข่งขันไปมื้อต่อมื้อ
มา มา มาทุกคน แซ่บๆ แซ่บๆ ก้อยหอย ก้อยหอย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยมื้อนี้ ว้าย
แซ่บๆ ทุกคน
แซ่บๆ